สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ คือสาเหตุที่ทำให้คนเป็นโรคความดันโลหิตสูง ไม่สามารถควบคุมระดับความดันโลหิตให้ลดลงสู่ระดับปกติได้ ท่านผู้ชมครับ การที่คนเป็นโรคความดันโลหิตสูง ไม่สามารถควบคุมระดับความดันให้ลดลงสู่ระดับปกติ คือต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดได้ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ มันสามารถทำให้คนผู้นั้นเกิดโรคที่น่ากลัวหลายประการด้วยกัน เป็นต้นว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจ และสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด รวมไปถึงไตวายและตาบอดได้ และสาเหตุที่ทำให้คนเราเกิดภาวะดังกล่าว ที่เราควรทราบก็คือ กลุ่มแรกนะครับ เป็นความผิดปกติทางโครงสร้าง เช่น คนคนนั้นเป็นโรคไตวายนะครับ สอง เป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดแดงที่นำเลือดไปเลี้ยงไตเกิดการตีบแคบ และสาม คนคนนั้นเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดแดงใหญ่เกิดการตีบแคบ กลุ่มที่สาม เป็นความผิดปกติทางฮอร์โมนที่อยู่ภายในร่างกาย เป็นต้นว่าคนผู้นั้นเกิดเป็นโรคของต่อมเนื้อไต สอง คนผู้นั้นเป็นโรคเนื้องอกของต่อมเนื้อไต และสาม คนผู้นั้นเป็นโรคเกี่ยวกับเนื้องอกของต่อมใต้สมอง และอันสุดท้ายเป็นโรคเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน และกลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มที่เราไม่ทราบสาเหตุ ที่แท้จริงว่าอะไรทำให้คนเราไม่สามารถควบคุมระดับความดันได้ กลุ่มที่สามนี้เป็นกลุ่มที่พบได้บ่อยที่สุดนะครับ โดยพบได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และดังนั้นการรักษาเขาจึงมุ่งเน้นไปที่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรวมถึงการปรับเปลี่ยนยาให้เหมาะสมนั่นเอง ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ